หลายคนนะคะสวดมนต์อ้อนวอนนะคะทำบุญไหว้พระนะคะอ้อนวอนขอโชคชะตานำพาคนรักเก่ากลับมานะคะชื่อคอนเทนต์ว่าโชคชะตาจะนำพาคนรักเก่าเรากลับมาหรือเปล่านะคะโอเคค่ะหลับตาค่ะ ตั้งสมาธิจิตไว้นะคะ ลืมตาค่ะ เลือกกองที่หนึ่งสองสามค่ะเลือกกองที่หนึ่งสองสามเมื่อเลือกเสร็จแล้วจำไว้นะคะได้ไพ่กองไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่หมอนะคะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะยิ่งใครคอมเมนต์นะคะยิ่งใครแชร์บอกเลยจะได้เจอรักแท้เร็ววันนะแม่หมอแบบเวลาเวลาสวดมนต์หรือเวลาไปทำบุญก็จะแบบอธิษฐานจิตว่าคนไหนที่แชร์คลิปของเราบ่อยๆนะคะขอให้เจอรักแท้เร็วๆนะจ๊ะโอเคค่ะนะคะอ่าตอนนี้ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะหกสิบเก้า สามคำถามแบบพิมพ์เก้าสิบเก้า ห้าคำถามแบบคุยส่วนตัวกับแม่หมอโอเล็กนะคะยังไงก็ติดต่อมาได้เลยนะคะมาดูกองที่หนึ่งค่ะว่าโชคชะตาจะนำพาคนรักเก่าของเรากลับมาไหม โชคชะตาจะนำพาคนรักเก่าของเรากลับมาไหมกลับมาค่ะ กองที่หนึ่งบอกเลยว่ากลับมาค่ะแต่กลับมาเนี่ยมันยังมีรักสามเศร้าติดต่อติดตามมาด้วยนะแล้วกลับมาก็มากบเขาเรียกว่าอะไรมาข่มเหงเราอีกนะคะแต่กลับมานะคะถึงมันไปอีกนะคะยังไงเขาก็ต้องกลับมายาวๆอะค่ะ ไปแล้วก็มาไปแล้วก็มาแต่ก็เป็นอย่างเงี้ยเวียนว่ายตายเกิดอย่างเงี้ยอีกนานค่ะนะคะเพราะว่าเราเป็นลูกไก่ในกำมือเขาเขาคิดว่าเราเขาจะทำอะไรกับเราก็ได้นะคะแต่สุดท้ายยังไงทำอะไรก็ได้แต่ว่าก็กลับมาปะเนาะ คำตอบนี้ที่สองนะคะโชคชะตาจะนำพาคนรักเก่าของเรากลับมาไหมนะคะว้าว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  อ่ะ เดี๋ยวเขาจะนำพานะคะคนรักเก่ากลับมาสิ่งเดียวที่เราควรทำนะคะเวลาเขากลับมา อย่ามีปากมีเสียงกับเขาอย่าไปแซะเขาอย่าไปประชดประชันอย่าโมโหใส่เขานะคะเพราะการกลับมาครั้งนี้เขาจะพัฒนาปรับปรุงตัวมากขึ้นถ้าเรายังไม่ได้แต่งงานกันนะคะหรือแต่งงานไปแล้วมีโอกาสได้มีลูกใหม่อีกและเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะกองที่สองบอกเลยว่าดีมากเป็นการกลับมาที่ดีนะคะกองที่สามค่ะโชคชะตานะคะจะนำพาให้คนรักเก่าเรากลับมาไหมคะอืม โอ้ยเนี่ยเนี่ยแม่ว่าน่ะไปปลายปีเดี๋ยวมันก็กลับมากินกล้วยรอเลยกินกล้วยโชว์ค่ะยังไงก็ต้องกลับมาและที่สำคัญก็อย่าลืมพัฒนาตัวเองให้หล่อขึ้นให้สวยขึ้นนะคะรอบนี้เราชนะแน่นอนค่ะนะคะแต่ก็อย่าไว้ใจงูพิษนะคะเพราะมันเคยเคยเคยเป็นพิษกับเราเคยพ่นพิษให้เรานะคะก็โปรเทคต้องตั้งเขาเรียกว่า